โตโต้ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อ เอามาเบิ่งกันเนาะ ครั้งแรกในชีวิตที่ว่า เคยขี่รถเข้าอุโมงค์อยู่ในลาว อันอันนี้ก็เป็นบ่อนท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งเนาะ ของอ่าจุดจุดเด่นของวังเวียงเนาะ เป็นบ่อนที่นั่งลิ้นกินเหล้ากินเบียร์ซุ่มแซวกัน เจ้าซองโตโต้เวียงจันทน์โอ้ยมื้อนี้มี สิพา เอฟ ซี ทุกคนไปเที่ยววังเวียง เตรียมเครื่องขึ้นรถขึ้นล้างเต็มรถแล้ว ไปเบิดครอบครัวเลยทั้งลูกทั้งเต้าไอ้ราชามนุษย์อ้วนพร้อม เอาเตรียมเครื่องขึ้นรถละเดี๋ยวให้น้องๆให้เบาดีเขาเบิ่งเวียกให้ จังใด อิหยังก็ไปเบิ่งน้ำกันเนาะ เตรียมเครื่องแล้วแต่เจ้าว่าประมาณชั่วโมงกว่าๆฮอดแต่ว่าโตโต้สิพาไปเบิ่งตัวจริงว่ามันเป็นแบบใดเนาะ แล้วก็ทางมาสิงามขนาดใดมีระยะเท่าใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันรุ่นๆกันไปเสียเสียค่าใช้จ่ายเท่าใดสมมติว่ารถโตโต้นี่ประมาณเท่าใดรถเก๋งเท่าใดรถกระบะเท่าใดเนาะ ไปอัดตู้ก่อน ไปเบิ่งน้ำกันเลย อุปกรณ์ถ่ายทอกถ่ายทำเครื่องนุ่งของถือครบ ของอยู่ของกิน ไปเดินทาง อ่าทางขึ้นทางด่วนเนาะก็อยู่ที่สี่แยกหนองบึก เบื้องขวามือเลี้ยวไปนี่เป็นหนองบึก ไปซื่อนี่สิเป็นทางเส้นเก่าเนาะ เลี้ยวซ้ายนี่สิไปทางด่วนเนาะ ทางด่วนก็เป็น ตัวนี้เป็นทางเปิดใหม่เนาะเดี๋ยวเข้าไปแล้วก็สิเป็นสถานีแรก หรือว่าด่านเก็บเงินด่านแรกของ ทางด่วนเนาะ ทางเข้าใกล้ๆกับ อ่าสวนอาหารพลอยไพลินของโตโต้เองเนาะประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรใกล้ๆกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นสถานีเก็บเงินตัวที่หนึ่งเนาะ ทั้งหมดนี่สิมีอยู่แปด แปดสถานีเก็บเงินเนาะ ก็มีหลายๆซองเลือกสิเข้าบอนใดที่ว่ามันเป็นลูกศรเขียวเนาะ เป็นสถานีเก็บเงินแรกเนาะ มาเบิ่งกันเลยว่าสถานีเก็บเงินแรกนี่เพิ่นสิเก็บ คู่หนึ่งคันหนึ่งเท่าใดเนาะ แต่ละชนิดอาจจะบ่คือกัน นี่ความกว้างก็นึกว่าไฟบ่ขึ้น เอาเอามา เบิ่งกันเนาะ ใช่เอาเงินมา อันนี้น่าจะเป็น
คุณว่าบัตรเจ้าตัวใดก็ได้ต้องได้มื้อหน้าได้กดเองเจ้าโดยตัวใดก็ได้กดบัตรกด
เดี๋ยว
แล้วบัตรออกมา
นี่
จ่ายเงินปลายทางเจ้าจ่ายทางออกเจ้าขอบใจ
ทางออกแล้วจึงได้จ่ายเนาะ
แม่นเจ้าเอาอันนี้ให้อันทางออกแล้วเขาเจ้าได้เงินให้เจ้าขอบใจ
โอเคขอบใจ การแรกจะได้บัตรตัวนี้มาเนาะ แล้วก็ เฮาสิออกด้านใดก็จึงได้จ่ายว่าซั่นแล้วก็โอ้กว้างขวางดีเนาะทางนี้เนาะสองเลนเนาะทางไปสองเลนทางกลับสองเลนค่อนข้างว่ากว้างอ่ารถที่ว่าเพิ่นให้นำใช้ก็จะมีตั้งแต่รถกระบะรถเก๋งรถจี๊ปรถหยังใช้ได้เนาะรถบรรทุกแต่บรรทุกหนักเกินก็บ่ได้เนาะแล้วก็ความไวเฉลี่ยเพิ่นบ่ให้ต่ำกว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสูงสุดบ่ให้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะเพราะว่ามันเป็นทางด่วนแล้วก็รถจักรหรือว่ารถจักรอ่าหรือว่าคนย่างอีหยังต่างๆจะบ่ให้ขึ้นเนาะจะมีแต่พวกรถใหญ่รถขี่ไวแล้วก็ขนาดขนาดเอ่อแบบแบบว่ามันก็ค่อนข้างสูงเนาะบ้านชาวบ้านหรือว่าทุ่งนาคนคนจะบ้านชาวบ้านหรือว่าทุ่งนานี่จะจะอยู่ต่ำเลยเนาะอยู่ต่ำๆจักหน่อยเนาะเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆบ่อนใดวิวงามๆเดี๋ยวที่ไทยทำให้เบิ่งเด้อโต้เว้าประวัติให้ฟังจักหน่อยเนาะเส้นทางนี้นี่มันสิมีเอ่อตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะไปสิ้นสุดอยู่ที่แขวงหลวงน้ำทาอยู่ที่บ่อเต็นเนาะชายแดนจีนเนาะมันสิแบ่งออกเป็นสามระยะระยะแรกก็คือเอิ้นจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาวังเวียงนี่ใช้ระยะทางที่อันยาวนี่ประมาณอยู่หนึ่งร้อยกับเก้ากิโลเมตรเนาะระยะที่สองก็จากอ่าวังเวียงไปหาหลวงพระบางนี่โตโต้ยังบ่ฮู้ข้อมูลเทื่อเนาะสองระยะระยะที่สามก็จากหลวงพระบางไปหาบ่อเต็นเนาะเป็นสามระยะแบ่งเป็นสามระยะทางเส้นนี้เป็นการร่วมทุนระหว่างรัฐบาลลาวกับรัฐบาลจีนแต่ว่ามอบให้เอกชนเป็นผู้รับเหมาเป็นเวลาอยู่ห้าสิบปีเนาะหลังจากห้าสิบปีปุ๊บก็จะมอบให้แก่รัฐบาลลาวเขาเนาะแล้วการลงทุนทั้งหมดจะเป็นของของทางอันนักธุรกิจชาวจีนเนาะอ่าแต่ละลาวเฮามีรัฐบาลลาวเฮามีหุ้นส่วนนำเส้นทางตัวนี้อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะมีแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เด้อแสดงว่าเพิ่นเก็บเอาเบิดเอาเองเบิดเนาะทุกอย่างเนาะจะบ่มีทางลาวเฮามาเก็บเก็บเข้าทางอันหัวหน่วยธุรกิจของอ่านักลงทุนจีนเนาะก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะแล้วก็เส้นทางนี่ก็ค่อนข้างว่ากว้างขวางอยู่เด้อแต่ว่าถ้าฮอดยามอ่าให้ยามนายามอย่างมานี่คือสิสะดวกสบายเนาะเส้นทางกับเส้นทางเรียบคู่ขนานกันกับทางรถไฟเนาะคู่ขนานกันไปกับทางรถไฟรถไฟกับไปจบอยู่บ่อเตนคือกันอ่าทางด่วนนี่ก็ไปจบอยู่บ่อเตนคือกันเนาะผ่านแต่ละแต่ละบอนแต่ละบอนมีจุดออกอยู่อยู่แปดจุดแต่ละบ้านแต่ละบ้านมีมีแถวหัวขัวมีแถวโพนโฮงแล้วก็มีแถวอย่างเมืองเอ่อหินเหิบวังเวียงโอ้ก็หลายบอนโตโต้ชื่อบ่ค่อยได้ปานใดเนาะหลายบอนนี่ดีก็ไปเรื่อยๆเนาะกายเมืองวังเวียงเก้าสิบห้ากิโลเมตรมีสก้ามีบ้านบัวเออมีสก้าเนี่ยมีบ้านบัวเนี่ยแต่ละจุดออกจุดออกเพิ่นก็จะเพิ่นก็จะมีให้เนาะเพิ่นก็จะบอกมีป้ายบอกละเอียดเนาะ ກໍຖືວ່າເປັນເສັ້ນເສັ້ນทางเส้นแรกที่ว่าของประเทศลาวที่ว่าเป็นมีทางด่วนแบบนี้เนาะก็เพื่อการขยายเศรษฐกิจของบ้านเฮาระหว่างลาวจีนให้มันไวขึ้นเนาะอ่าลองเดี๋ยวไปเบิ่งกันเรื่อยๆว่าเป็นจังไดมันสิมีอุโมงค์อุโมงค์บ่หรือว่าถนนหนทางเป็นแบบใดแต่ช่วงที่บ่แล้วนี่หลายๆคนมาก็อาจจะเจอมีงัวมีควายมีแบ้หรือว่ามีรถตอกๆเห็นอยู่ตามหน้า Facebook เห็นอยู่ตามต่างๆเนาะแต่โตโต้มาตัวจริงนี่ก็มาเบิ่งกันว่ามันสิมีบ่หรือบ่มีเนาะงัวควายหรือว่าแบ้หรือว่าสัตว์ต่างๆที่เข้ามาทางด่วนนี้ได้หรือบ่ได้รอติดตามเนาะถ้าสิฮอดจุดออกจุดใดจุดหนึ่งเนาะตัวอย่างอันนี้นี่จุดอันเป็นจุดอีกจุดหนึ่งเนาะเอี้ยวขวาไปนี่อาจจะเป็นจุดออกอยู่ที่เมืองเมืองโพนโฮงเนาะแขวงเวียงจันทน์เนาะเขาก็เอี้ยวไปทางขวาที่ว่ามีเพิ่นแบ่งทางให้เนาะเอี้ยวออกไปแล้วก็จะมีบอนเก็บเงินบอนเก็บเงินเป็นบอนออกว่าซั่นซะหรือว่าสิเข้าสิเข้าก็เข้าทางนี้ก็ได้ออกทางนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าในเส้นทางด่วนตรงไปวังเวียงนี่มันจะบ่มีบ่มีแยกซ้ายแยกขวาหรือมีด่านอีกเลยเนาะคือว่ามีแต่ทางออกบัดเดียวเลยเขาสิออกบ่อนใดสิออกอ่านาคูนบ่สิออกโพนโฮงบ่สิออกบ่อนใดเนาะก็เอี้ยวออกขวาเอี้ยวออกขวาไปแล้วก็ไปจ่ายเงินก็ถือว่าออกไปบ้านนั้นออกไปสถานีตัวนั้นก็ถือว่าจบเนาะถ้าว่าเขาสิไปต่อเรื่อยๆก็คือว่าจนจบจนสุดเลยนะแม่นอยู่สถานีวังเวียงเนาะเอาละวะพูดละวะ
อืม
เบิ่งกล้องดีๆไหมจับดีๆไหม
จับดี
ผ่านมาผ่านอ่าผ่านแยกโพนโฮงมาหน่อยนึงเนาะกายแยกที่ว่าออกโพนโฮงมาหน่อยนึงก็จะมาเจออุโมงค์เนาะอุโมงค์ลอดลอดภูเขาเนาะโตโต้ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อเอามาเบิ่งกันเนาะครั้งแรกในชีวิตที่ว่าเคยขี่รถเข้าอุโมงค์อยู่ในลาวเนาะเคยเห็นแต่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเขาแต่ว่าโอ้ยมีไฟอยู่กับค่อนข้างมืดเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเลนเลนเดียวโดยสองเลนแต่ว่าขี่ได้แต่ขึ้นอย่างเดียวเนาะคันลงก็คือว่าลงอย่างเดียวเนาะก็ถือว่าประมาณอยู่ประมาณจักแมตรประมาณสองร้อยเมตรดีบ่ร้อยกว่าเมตรหาสองร้อยเมตรเนี่ยเนาะอุโมงค์ตัวนี้เนาะตามคร่าวๆเดาๆเบิ่งเนาะก็เจ้าเฮ็ดก็เป็นวงมนกลมๆนะก็ค่อนข้างโอ้สวยงามเลยเนาะดูดีสวยงามอ่าอุโมงค์แรกของประเทศลาวเขาทางรถไฟก็ที่อยู่ทางซ้ายมือของพวกเขาเนาะจะเคียงคู่กันไปเนาะอยู่ทางซ้ายมืออ่าถือว่าตลอดทางกับปลูกต้นไม้ต้นตอกดอกไม้ดอกหยังถ้าว่ามันใหญ่มันอันนั้นมันใหญ่มันออกดอกออกหยังมันก็สิงามสวยงามเนาะอันนี้ก็จะมีพวกรถพ่วงรถหยังที่ว่าเขาเจ้าขนเอ่ออุปกรณ์ก่อสร้างหรือว่าการซ่อมแป งต่างๆเนาะ ตอนนี้ระยะนี้ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเรื่องการเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว อ่า เปิดเป็นทางการในวันที่ยี่สิบเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเนาะ ที่ยี่สิบเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเป็นมื้อยังเปิดอย่างเป็นทางการ ตอนแต่นี้ไปก็เป็นให้ประชาชนใช้ได้ทั่วไปปกติเลยเนาะ ขี่ม้าก็บ่ได้ขึ้นภูคือแต่เก่าแล้วแต่เก่านี่สิได้ขึ้นภูขึ้นผาเนาะ แต่อันนี้คือสิบ่ได้ขึ้นภูแล้วก็ย่อเวลาจากที่ว่า เดินทางจากนครหลวงไปหาวังเวียงปกติอยู่สามชั่วโมง อ่าสามชั่วโมงครึ่งเนาะ ย่อเวลามาเหลืออยู่แต่สี่สิบนาทีเนาะ ลดเลื่อนกันเกือบสามชั่วโมงเนาะ ก็เป็น อีกทางเลือกหนึ่งให้นักท่องเที่ยวนี่ อยากไปเที่ยววังเวียงกันหลายขึ้น ทางมันก็ค่อนข้างดีเด้ อยากให้ไปเที่ยวไปไปมาไปไปง่ายมาง่ายไปสะดวกเนาะ อ่าลดเลื่อนกันตั้งว่าสามสามชั่วโมงเนาะก็ถือว่าดีหลายเนาะ ก็เฮ็ดให้การท่องเที่ยวของบ้านเฮา ทางวังเวียงหันเจริญขึ้น เจริญไปหน้าเรื่อยๆเนาะสำหรับ ทุกคนที่มา สิไปวังเวียงกะ ฮู้ว่าเส้นทางมันดีแล้วเส้นทางมันสะดวกแล้วสะดวกสบายแล้วก็ต้องรักษาช่วยกันเนาะ อันดับแรกก็คือการรักษาสองมาก็คือการให้เอาใจใส่กฎระเบียบจราจรให้มันดีขึ้นเนาะ อย่าสุไปล่วงล่วงละเมิดกฎจราจรหรือว่าอยู่ตามป้ายเพิ่นบอกไว้เนาะเฮ็ดแบบใดเราก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่นเนาะ ความไวความหยังก็ต้อง อ่าอย่าสู่ไวเกินเนาะให้อยู่ตามกฎของเพิ่นเพิ่นเพิ่นวางออกเนาะ ว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวที่ว่าเราเดินทางไปตลอดไป ตลอดระยะการเดินทางนั่นแหละเนาะ อ่าสวยงามเลยทั้งข้างก็มีภูมีผามีต้นไม้ต้นตอก เต็มเลยเนาะ เยอะแยะ ก็ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยแหละเนาะ เบิ่งภูเบิ่งภูใกล้ๆเลยปกติสิได้ขึ้นภูขึ้นหยังบ่ได้ ขึ้นภูขวามือ มีป่าป่ายางป่าวิกป่าหยังเยอะแยะเลย แต่ว่าตั้งแต่ขึ้นมานี่ยังบ่เห็นเทื่อว่ามันมีงัวมีควายหรือว่ามีสัตว์ป่า สัตว์เข้ามาในถนนหนทางนี่ยังบ่เห็นเนาะแต่ว่าช่วงที่เพิ่นยังบ่ทันเปิดหั่น เพิ่นยังบ่ทันเปิดเป็นทางการหั่นมี อ่า ประชาชนทั่วไปมาหรือไปเที่ยวตอนทางยังบ่แล้วนะก็จะมีอยู่เห็นเห็นแต่เจ้าทายมาเห็นงัวเห็นควายเห็นแบ้หรือว่าเห็นรถรถตอกๆเห็นรถอยู่นั่นเนาะแต่ว่า อ่าโตโต้มาด้วยตัวเองยังบ่เห็นหยังเทื่อเนาะยังบ่มีสิ่งที่ว่า ตอนเจ้าเอาลงอยู่ใน Facebook อะเนาะ เพราะว่า มันเปิดเป็นทางการแล้วเพิ่นก็ควบคุมเนาะควบคุมบ่ให้สัตว์บ่ให้หยังเข้ามานะ สิ่งที่ที่ว่าเพิ่นห้ามบ่ให้เข้ามาก็ถือว่ายังบ่ทันเห็นเนาะเดี๋ยวก็รอเบิ่งกันไปเรื่อยๆจนจบจนสุดทางเนาะว่ามันสิมีหยังอีก ต่อไปเนาะตอนนี้ก็อยู่อยู่แถวหินเหิบแล้วเนาะ อยู่แถ หินเหิบ อาจจะเห็นภูเห็นผาเป็นส่วนใหญ่เนาะเห็นภูเห็นผาเริ่มหลายขึ้นเนาะ หลังหลังจากนี้ไปน่าจะเห็นภูผากันหลายขึ้นเนาะเพราะว่าคันขึ้นภูคูนภูผาไปแล้วก็ ขึ้นภูคูนไปก็จะเป็นภูเขาค่อนข้างหลายนี่ทางขวาครับทางขวามือของ ของกล้องของโตโต้เนาะจะเป็นทางรถไฟเนาะตัวนี้เนาะ ทางรถไฟเคียงควงเคียงคู่ขนานกัน แต่มีทั้งมีทั้งขวาพร้อมมีทั้งซ้ายพร้อมสาสังเกตมาเนาะทางรถไฟก็ แล้วเป็นส่วนใหญ่แล้วเด้อ แล้วหลายแล้วเนาะ เส้นทางที่เขาผ่านมาเนาะมันส่วนหลายกับเจ้ากับเจ้าจะ ตัดตัดแบ่งภูเนาะ ภูมันหน่วยใหญ่กับตัดผ่ากลางผ่ากลางแล้วก็ ตกแต่งระหว่างภูสองข้างทางให้สวยงามเนาะ ทางกับปูด้วยยางอัสฟัลต์เนาะทางก็ค่อนข้างเรียบ ฮอดเขตอีกประมาณสิบสี่กิโลเมตรก็ฮอดวังเวียงแล้วถือว่าไวหลายเนาะ สะดวกรถก็น้อยๆรถก็บ่หลายเนาะ ทางขี่ โอ้ที่ว่าภูก็สวยงามดี มาฮอดแถวนี้อากาศก็เย็นเริ่มเย็นขึ้นแล้วเด้อ อุณหภูมิเริ่มปรับต่ำลงอากาศก็เริ่มเย็นขึ้นเนาะ โอ้ ภูตัวนี้หน่วยใหญ่เลยเนาะ หน่วยใหญ่เลยแต่ก็ผ่ากลางเลยเนาะ ผ่ากลางเลย สุดยอดสวยงามเนาะ ตอน ตอนนี้ก็ฮอดจุดออกแล้วเนาะ จุดออกถ้าว่าตอนหน้าไปก็เจ้ากำลัง ไปซื้อนี่ก็เจ้ากำลังเฮ็ดต่อไปหาหลวงพระบางเนาะ แล้วก็บ่อเตนเนาะตอนนี้เขาออกมาเอี้ยวขวา เอี้ยวขวาออกมาเพื่อจะ ไปจุดออกของวังเวียงเนาะ เนี่ยมันจะอ้อมหน่อยนึงเนาะ เป็นสูง แล้วก็อ้อมรอบด้วยภูเขาสวยงามเลยเนาะ ถ้าเป็นทางใหม่ของ คนลาวครั้งแรกของประเทศลาวที่มีทางงามแบบนี้เนาะ ถ้าว่ามีรัฐบาลจีนเข้ามา ช่วยเหลืออู้มุมนี้สุดยอดเลยวะ โอ้ยอันนี้บังใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มุมนี้ป๊อสุดยอด งามหลายงามหลายนี่เนาะ แบบลงไปเจอผาแบบปิ่นใช่หน้าผาแบบงามๆเลย อ่า เอามาเบิ่งกันว่าที่ได้เสียเงินเท่าไหร่เนาะ ตั้งแต่การเดินทางมา ก็ประมาณสี่สิบนาทีเนาะโตโต้เดินทางมาเนาะก็บ่ บ่โดนเนาะแป๊บเดียว สี่สิบนาที สถานีเก็บเงินวังเวียง จักหน่อยก็สิฮ ฮอดหลวงพระบางจังได๋ก็สิฮอดบ่อเตนเนาะการท่องเที่ยวก็แฮ่งสิง่ายขึ้นบัดนี้จังหน่อยฮอด ไปหลวงพระบางก็สิแป๊บเดียวก่อนสิฮอดหลวงพระบางมันก็สิมีแต่ละจุดแต่ละจุดลง บ่อนใดสำคัญสำคัญเพิ่นก็สิลงให้ท่องเที่ยวแล้วก็อาจจะมีแวอุดมไซแวแต่ละบ่อนแต่ละบ่อนจนฮอดบ่อเตนพู้นแหละเนาะ วันนี้การเดินทางอนาคตข้างหน้าบ่บ่ได้โดดในทางด่วนตัวนี้มันมีแต่ประมาณ สองสาม ปีสองปีนึงก็แล้วเนาะไวหลายเพิ่นเฮ็ดแท้เฮ็ดแท้เฮ็ดจริงมันก็เลยไว แล้วก็เฮ็ดแล้วไวแล้วก็ได้นำใช้แท้ ค่าใช้บริการนี่เดี๋ยวรอเบิ่งว่ามันสิเท่าใดเนาะ เฮามีบัตรมีบัตรแล้วก็ เฮาก่อนขึ้นขึ้นมาเฮากดเฮาก็ได้บัตรนี้มาแล้วก็เอานี้มายื่นยื่นบ่ทางเฮาสิออกแล้วก็เจ้าก็จะไล่เป็นเงินมา ว่า รถของโตโต้นี่เป็นรถจี๊ปเนาะมันสิถูกเท่าใดรถเก๋งเท่าใดรถตู้เท่าใดนี่ราคาก็สิแตกต่างกันไปเนาะไปเบิ่งกันยาวๆจังหน่อย เลย
หกสิบเจ็ดพันกีบ
หกสิบเจ็ด
โดย
ไล่เป็น ไล่เป็นสถานีบ่
อัน
สถานีละเท่าไหร่
บ่บ่บ่ได้แลเป็นสถานีมีแต่โดยเลยบ่
ไล่รวมเลยบ่ รถเก๋งนี่เท่าไหร่
ซ้ำกัน
กระบะ
กระบะไล่เป็นรถบรรทุกประเภทหนึ่ง
แม่นบ่
โดย
บ่แม่นแสนปลายมันบ่ แสนเท่าไหร่
เริ่มเริ่มต้นซ้ำกัน
โอ้แม่นบ่
โดย
รถสมมุติรีโววีโก้สิเด้
โดยคือกัน
ราคาหกสิบเจ็ด
โดยเริ่มต้น
ตัวเริ่มต้น
แล้วแต่น้ำหนักของเอ่อของรถ
ของรถว่ะ
โดย เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแบกหยังมาเด้เพราะว่าเพิ่น้
โอ
รถกระบะเพิ่นจัดเป็นรถบรรทุกประเภทหนึ่ง
อืมแต่ว่าคันคันรถ หนักอะน้ำหนักหนักอะ
โดยเพิ่มขึ้นถ้าสมมุติว่าบ่มีหยังก็
เสียแพงขึ้น
ฮะ
ราคาส่ำกัน
เออถ้าคันกระบะเป่ากะบ่มีบ่อ๋อโอเคเข้าใจเด้อ
ส่ำกันโดย เข้าใจหลาย
อืม
อ่าเดี๋ยวได้ ไขข้อสงสัยมาหน่อยนึงเนาะหลายๆคนอาจจะว่าโอ้รถกระบะแพง แพง บ่แม่น บ่แม่นว่าแพงมันเป็นสิกะเจ้าตามที่กะเจ้าว่าเนาะอัน คันรถกระบะบ่ได้ขนหยังใส่กระบะนะบ่ได้ขน เครื่องไปค้าไปขายหรือว่าไปอหย่างต่างๆนะ มันจะถูกอยู่ราคาเดียวกันหกสิบเจ็ดพันกีบมาฮอดวังเวียงตอนกลับก็หกสิบเจ็ดพันกีบถ้าว่าเฮาบ่ได้ขนอีหยังใส่หลังรถถ้าเฮาเอาอีหยังใส่หลังรถนะเขาจะเอิ้นว่าเป็นรถบรรทุกเลย รถบรรทุกสิ่งของราคาก็สิขึ้นกับน้ำหนักอีกว่าน้ำหนัก น้อยน้ำหนักหลายอู้เบิ่งวิวเบิ่งวิวสุดยอดเลย เนาะ อ่าถ้าว่าน้ำหนักหลายก็สิราคาก็สิสูงเนาะถ้าน้ำหนักน้อย ก็ ราคาก็สิต่ำก็คือรถฮุนไดนี่สมมุติว่ารถฮุนไดสิขี่มาสองคนโดยบ่มีอีหยังที่ว่าอยู่ในหลังรถ บ่ได้แก้เครื่องแก้ของหยังก็ถือว่าเสียราคานี่ หกสิบเจ็ดพันถ้าว่าเขาแก้เครื่องแก้หยังเนาะแก้ถ่านบ่แก้หมักไหม้หมักตอกอหย่างต่างๆที่ราคามันก็สิสูงเนาะ อันนี้โตโต้ก็สอบถามมาจากพนักงานโดยตรงเนาะ อ่ามันก็อันนี้เป็นเป็นความจริงของจากจากปากพนักงานเอง อ่าเนาะที่ว่าเพิ่นเว้าโอ้ สุดยอด ถือว่ารถเก๋งรถกระบะรถอย่างกันราคาเดียวกันนั่นแหละเนาะแต่ว่าเราบ่ได้บ่ได้แก้อย่างมาก็คือว่าบ่ได้เสียอย่างเนาะ สิบสามเหนือวังเวียงอ่าเข้าในเมืองเลยเนาะ ขี่เขาเส้นในเมืองในเมืองวังเวียงเลย ซื้อซื้อมาก็คือไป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 นะเส้นตัวเมืองวังเวียงเลยเนาะ แต่ว่าเส้นใดยังบ่ฮู้เท่าได้นี่เข้าไปเบิ่งก่อน นี่ตัวนี้จะเป็นเส้นเก่าแล้วนี่ทางเส้นเก่านี่ เส้นเก่าในเมืองวังเวียงนะ เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งตัวเมืองกันจักน้อยเนาะ บ่อนท่องเที่ยวอ่ะ อ่าที่สำคัญของประเทศลาว เป็น อีกบ่อนหนึ่งเนาะ ก็มีหลายๆแห่งก็มีจุดเด่นของไผของมันเนาะ อันนี้ส่วนหลายก็ชาวต่างชาติ ชาวยุโรปชาวเกาหลีชาวต่างประเทศ นิยมเข้ามาเที่ยว เป็นอย่างที่นิยมเข้ามาเที่ยวเพราะว่าอยู่นี่มันอากาศดีเนาะธรรมชาติยังสูง อ่ามีน้ำหลากหลายสายเฮ็ดอ่าสวยงามเนาะ น้ำนี่หลายสายสวยงามหลาย แล้วก็มีขัวข้ามน้ำซองเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งขัวข้ามน้ำซองตัวใหม่ตัวใหม่ที่บ่ได้เสียเงินเนาะเพราะว่าตะกี้มันมีตัวเก่าหันที่เสียได้เสียเงินข้ามเข้าออกนี่โอ้วัด ข้ามเข้าออกได้เสียเงินแต่ว่ามันมีตัวใหม่นี่บ่ได้เสียเงินแต่โตโต้ยังบ่ทันเคยมาเทื่อเนาะ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยว่าขัวใหม่ของวังเวียง ขัวน้ำซองนะขัวเขาเอิ้นว่าขัวน้ำซองเนาะอยู่บ่อนไหนครับไปเบิ่งกันเนาะ อันนี้น่าจะเป็นตลาดมืดนี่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 หอมตลาดมืดเนาะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อแลง คลิปหน้าคลิปหน้าคลิปไหนเฮาสิพาไปเลาะตลาดมืดแน่ พาไปกินอาหาร อ่าของพื้นที่นี่แน่เนาะเสร็จแล้วก็ไปตลาดตะลีแน่กับเบิ่งตัวจริงว่าสิ ได้ไปบ่อนใดแน่ก็ต้องรอติดตามคลิป เที่ยววังเวียงกันยาวๆเลยนะ โอ้โอ้รถอย่างเนาะนี่ แป๊บหนึ่งนะขอไปก่อน อ่านี่ นี่บ่บ่อนใดเนาะขวนี่เนาะ ตลาดกลางคืนเมืองวังเวียงเอออยู่ตัวนี้นี่ นั่นจะมีตลาดกลางคืนอยู่นี่เนาะ ตลาดกลางคืนจะอยู่นี่เดี๋ยวเราไปซอกอันนั้นก่อนไปเบิ่งกันอันนั้นก่อนไปทางนี้พาพาทุกคนไปเบิ่งก่อนว่า หลังจากโควิดมาความเงียบเหงามัน <laughs> ซ้ำใด ตอนนี้กับโควิดกำลังกลับมาอีกครั้งกะ กะแห้งสิเงียบเหงาไปตื้มเนาะ ตอนช่วงอาทิตย์ที่แล้วนี่จะมีงานวังเวียงเฟสติวัลกะ รัฐบาลก็ให้ยุติเนาะบ่ให้บ่ให้อ่า บ่ให้จัดงาน ก็ถือว่า เงียบเหงาไปอีกหลายเติบเนาะ แต่ตอนนี้ก็ คนมาเที่ยวกันย้อนทางด่วนแล้วทางด่วนแล้วก็เจ้าก็เลยพากัน มาลองทางด่วนมาเที่ยววังเวียงกันหลายขึ้นเนาะก็เที่ยวกันง่ายขึ้นเนาะ ทางเข้าแหล่งท่องเที่ยว ถ้ำนอนถ้ำนางฟ้าวังเวียงเนาะ อันนี้จะเป็นขัวใหม่ ขัวใหม่ขัวน้ำซองขัวใหม่ ที่ว่า บ่ได้เสียเงินเนาะ ถ้าว่าข้ามขัวเก่าอาจจะได้เสียเงิน เทื่อละสิบพันหาสิบห้าพัน ข้ามจากเทื่อมือหนึ่งข้ามสิบเทื่อก็เสียสิบเทื่อเนาะ แต่อันนี้รัฐบาลสร้างให้ฟรี แล้วก็ประชาชนก็ค่อนข้างว่ามาเที่ยวทางนี้หลายเบิ่งน้ำ น้ำเขียวงามดีเด้อ อลังการโอ้เขามีบอลลงไปเฮ็ดเฮ็ดอีหยังกินได้เลยได้นี่มีทางลงลงไปขี่รถลงไปแล้วก็ไปเลาะเฮ็ดคลิปโอ้เห็นแล้วบอลเนี่ยเราจะลงนี่วันนั้นลงนี่แล้วก็ขี่ลงไปตามแคมน้ำแคมน้ำแล้วก็มีนั้นขี่ลงไปแคมน้ำไปตั้งเต็นท์ไปหาอหย่างมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแคมน้ำซอง ตัวนี้เลยโอเคเลยดิน่าจะบ่มีไผรบกวนซอกบอนเหมาะสมเป็นเป็นธรรมชาติดีเนาะเฮ็ดก็ถ้าไผเอาเต็นท์เอาหยังมาสายสายแบบมักนอนป่านอนดงนี่โอ้จังสิเลยคักเลยเนาะอันนี้ก็เป็นทางตัดใหม่ทางเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เนาะวางปีนี่แหละเนาะน้ำท่วมแล้วก็เจ้าเฮ็ดใหม่เลยเนาะขัวก็บ่บ่บ่กว้างหลายขัวตื้นๆเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอ่าอีกบ่อนหนึงบ่อนตรงนี้บ่น้ำซองบ่โอ้เห็นอันนี้ก็ได้แล้วนี่เอามาลงบ่นี่ได้มีบ่อนท่องเที่ยวบ่นี่อืมโรงแรมตัวนี้เนาะออดิไซบ่แม่นหยังออเดอร์ไซบังกะโลเนาะเคยมาพักแล้วหลายเทื่อแล้วเนาะหลายเทื่อละห้องก็ถือว่าติดกับแคมป์ซองเลยเนาะติดกับแคมป์ซองเลยข้างหลังก็มีเป็นบังกะโลหลายเลยเนาะนี่ก็สะดวกสบายอยู่แต่กี้มันมันต่ำๆเดี๋ยวนี้มันเขาถมเขาเฮ็ดทางแล้วมันสูงขึ้นแล้วเนาะเดี๋ยวอันนี้แคมป์ซองเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอี้ยวทางก่อนเอี้ยวรถก่อนเนาะอันอันนี้ก็เป็นบอนท่องเที่ยวอีกบอนหนึ่งเนาะของอ่าจุดจุดเด่นของวังเวียงเนาะเป็นบอนที่นั่งลิ้นกินเหล้ากินเบียร์ซุ่มแซวกันอยู่ติดกับน้ำซองเลยเนาะเด็กก็จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งหลายเลยตอนค่ำนี่คนเต็มเลยแหละนี่นั่งกินข้าวกินน้ำกันได้เดี๋ยวจะมาเบิ่งบอนที่เฮาสิพักเนาะแต่ว่ามันสิว่างบ่หรือบ่ว่างเฮาบ่แน่ใจนะถือว่าเพิ่นเฮ็ดทางใหม่ก็ถือว่ากว้างขวางดีแล้วก็ติดน้ำพร้อมโอ้สุดยอดบรรยากาศดีแต่ตอนนี้อยากร้อนจักหน่อยนี่เฮาสิไปพักเบื้องนั้นเนาะมีสระลอยน้ำพร้อมเป็นตูบซี่เบิ่งแหน่เออเดี๋ยวเฮาสิไปถามโรงแรมนั้นเบิ่งเนาะว่าว่างหรือบ่ว่างเนาะมันเป็นจังได๋ก็กลับไปกลับมาแถวนี้เลยเนาะโรงแรมนี้เนาะที่โตโต้มาพักเนาะมีหลายชั้นเลยแล้วก็ใหญ่พอสมควรเนาะโรงแรมแกนวิวริเวอร์ไซด์เนาะเดี๋ยวเอาไปเบิ่งห้องพักห้องหยังกันแล้วก็วันนี้น่าจะพักอยู่โรงแรมนี้เนาะสะดวกสบายอยู่ใจกลางตัวเมืองเนาะนี่เนาะห้องพักเฮาสองเตียงใหญ่เนาะคืนนึงเท่าไหร่ก็ดา
สองแสนห้า
สองแสนห้าเนาะ
สองคืนห้า
สองคืนก็ห้าแสนสองแสนห้าก็ประมาณอยู่เท่าไหร่
แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาทเนาะเบิ่งมันจะมีวิวอยู่ข้างนอกนี่พร้อมนี่จะมีวิวข้างนอกเนาะแต่บ่ใกล้แคมป์สองย่างไปประมาณห้าสิบเมตรจะฮอดแคมป์สองเนาะแคมป์น้ำสองเนาะถือว่าโอเคเนาะราคานี้